สวัสดีค่ะ คุณครูน้อยห้องมะละกอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรถนะคะ ห้องส้มโอค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูนะคะ ห้องกล้วยน้ำว้านะคะ วันนี้นะคะเด็กๆนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ เรามามอบของขวัญให้กับคุณแม่กันดีไหมคะเด็กๆนะคะ ของขวัญในที่นี้เด็กๆต้องทำเองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้ทำการ์ดทุกคนเพื่อมอบให้กับ คุณแม่นะคะ ได้เป็นของขวัญวันแม่แห่งชาตินะคะ เรามาดูกันสิคะว่าในการทำการ์ดเนี่ยทำอย่างไรบ้าง ขอเชิญคุณน้อยค่ะ แนะนำอุปกรณ์ให้กับเด็กๆนะคะ
อุปกรณ์ในการทำการ์ดนะคะเด็กๆ ก็จะมี กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ดินสอพร้อมกับยางลบนะคะเด็กๆ มีสีไม้ค่ะสำหรับระบายสีนะคะ สำหรับระบายสีนะคะ สีเมจิกนะคะสำหรับที่จะมา ลงเส้นให้คมชัดนะคะ ค่ะเด็กๆมารู้วิธีการทำหรือขั้นตอนการทำเลยค่ะครูรถพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ เด็กๆคะเรามาทำการ์ดกันนะคะ นี่คือกระดาษ เอ สี่ นะคะอ่าคุณครูน้อยได้แนะนำกันแล้ว ทีนี้เรามาพับครึ่ง พับครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะคะ อ่าพับให้ด้านบนด้านล่างให้เสมอกัน รีดให้มันเรียบนะคะ แล้วก็กางกระดาษ เอ สี่ ออก พร้อมกับ วาดภาพใช่ไหมคะอ่าครูรถจะบอกรักคุณแม่ แทนตัวเด็กๆนะ สมมตินะคะเราจะวาดรูปหัวใจ ด้านขวาก่อนแล้วก็ด้านซ้าย นะคะ หรือคุณครูอาจจะลงดินสอสีไม่ชัดเจน เด็กๆอาจจะใช้สีเมจิกมาลงก็ได้นะคะ วาดไปนะคะเด็กๆคะ เพื่อความ ชัดเจนของเส้นหรือสีนะคะ เด็กๆใช้สีเมจิกได้นะคะ นี่เป็นงานศิลปะเด็กๆทำได้นะคะ แล้วก็ หนูคิดว่าหนูจะวาดรูปหัวใจใช่ไหมคะ หนูก็วาดเลยนะคะ จะบอกรักคุณแม่ นี่เป็น เป็นตัวอย่างคร่าวๆ คุณครูทำให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์เด็กๆทำได้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็จะระบายสี นะคะ เราจะทดลองให้เด็กๆทำง่ายๆ แค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆจะระบายสี หรือจะวาดให้เต็มช่องเลยก็ได้ พร้อมกับ เขียนตัวอักษรบอกรักคุณแม่นะคะ เขียนยังไงดีนะ เขียนตัวอักษรบอกรักคุณแม่นะคะ อ่า หนูรักแม่ดีกว่าอ่าหอนออูหนู หอหีบนามนะคะหอนออูหนูส่วนอูอยู่ตรง ใต้นอหนูนะคะรออะกอรักสระอะลดลูกกลายเป็นไม้หันอากาศหนูรักแม่ นะคะ อ่าแล้วก็ตกแต่งภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆจะวาดภาพอะไรหรือจะเขียน ข้อความ I love mom ก็ได้ภาษาอังกฤษนะคะหนูรักแม่ก็ได้นะคะหรือบอกรักด้วยคำอื่นก็แล้วแต่เด็กๆนะคะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้เด็กๆระบายสีแล้วก็พร้อมวาดภาพตกแต่งให้สวยงามนะคะ ให้ให้เด็กๆพอสมมุติว่าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็เก็บกระดาษพับแบบนี้เป็นการ์ด นะคะ อ่าวาดภาพด้านหน้าก็ได้จะวาดเป็น แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะแล้วก็นำการ์ดนี้ของเด็กๆเนี่ยไป ไหว้คุณแม่เนื่องในวัน แม่แห่งชาตินะคะสิบสองสิงหาคม เสร็จแล้วนะคะเด็กๆการ์ดสำหรับไปไหว้คุณแม่นะคะนี่เป็นด้านปกนะคะนี่เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะแล้วก็เป็นด้านข้างในนะคะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆต้องนำไป ไหว้คุณแม่นะคะ
ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆเราไปฝึกทำและตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ เพื่อคุณแม่ของเรานะคะ
คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้นะคะ การ์ดของเด็กๆที่เด็กๆคิดเองออกแบบเองได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นของขวัญที่วิเศษที่สุดสำหรับคุณแม่นะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนำไปกราบคุณแม่นะคะ และบอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ เนื่องในวันแม่นะคะที่จะมาถึงนะคะ พบกับคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ